Only at HomePro กล่องรถเข็นพับได้ MATALL 39 กิโลกรัม ด้ามจับกว้าง ใช้งานได้ถนัดมือ เลื่อนขึ้นเพื่อใช้ในการลากและกดลงเพื่อทำการจัดเก็บ โดยโครงสร้างทำจากอลูมิเนียม มีความคงทน ไม่บิดงอ รองรับน้ำหนักได้ดี จัดเก็บของได้ไม่อับชื้น ด้วยช่องระบายอากาศรอบตะกร้า มาพร้อมฝาปิดด้านบนอย่างดี ช่วยให้ดูเป็นระเบียบ ล้อเลื่อนออกแบบมาให้สามารถเข็นได้ทั้งพื้นเรียบและขรุขระ ล้อหลังเป็นแบบหมุนรอบ ช่วยให้ง่ายต่อการเข็นขึ้นทางต่างระดับ ตัวตะกร้าสามารถพับเก็บได้ สะดวกต่อการใช้งาน จัดเก็บและเคลื่อนย้าย ตอบโจทย์ทุกสไตล์การใช้งาน ความกว้าง 42 เซนติเมตร ความสูง 39 เซนติเมตร ความลึก 38 เซนติเมตร หาซื้อได้แล้วที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ